มาแล้ว,ลวพลอยโถแม่คุณปลอยเดี๋ยววันนี้ปลอยนั่งเล่นอยู่ในนี้นะลูกไม่ต้องออกมาทำอะไรหรอกออเดี๋ยวป้าจะขึ้นไปเฝ้าเสด็จท่านสักหน่อย ปล่อยเนี่ยเขาร้องไห้จนนิ่งไปเองนะไม่ต้องเข้าไปปลอบถ้าเกิดว่าไม่เชื่อเราก็จะตีให้ร้องไห้ไปซะอีกคนนะยเราว่าความทุกข์ของเราถ้าเราปล่อยไว้แล้วไม่เข้าไปแตะต้องอะ่ะมันก็จะหายไปเองเข,เข้าใจไหมเข้าใจค่ะคุณอา สายมังคะมเนแช่มมันไปแล้วหรือออกไปสักพักน,นะมังคะแล้วปล่อยละ่ะเป็นยังไงบ้างนอนร้องไห้อยู่ที่ห้องหม่อมฉันมังคะน่าเวทนาจริงๆยังเด็กอยู่แท้ๆพ่อไปทางแม่ไปทางไม่รู้เวรกรรมอะไรของเด็ก <S <S สาย มังค่าข้าสังหอนใจยังไงก็ไม่รู้สเสด็จทรงสังหอนพระทัยเรื่องอะไรมังคะก็จะเรื่องอะไรอีกละ่ะก็เรื่องนางแช่มมันน่ะสิสะเสด็จทรงสังหอนว่าอะไรมังคะข้าสังหอนว่านางแช่มมันไปคราวเนี้มันจะไม่กลับมาอีกมันจะไปแล้วไปเลยหรือว่าถ้าจะกลับมาก็คงจะกลับมาประเดียวประดาวแล้วมันก็จะหายหน้าไปเลย ทำไมท่านทรงเห็นอย่างนั้นล่ะมังค่ะข้าก็ไม่รู้ข้ารู้สึกเหมือนตอนที่มันมาลาข้าจะไปออกเรือนกับเจ้าคุณพิพิธเนะ่ะสายจำได้ไหมข้าขอร้องมันแล้วขอร้องมันอีกมันก็ไม่ฟังค่ามันยกเอาเหตุผลต้องร้อยต้องพันอย่างมาอ้างจนข้าใจอ่อนแล้วเป็นยังไงละ่ะสิบปีให้หลังนะ่ะมันก็ทะเลาะกับผัวมัน แล้วก็กลับมาเอาลูกมาทิ้งให้ค่าเลี้ยงแล้วก็มาลาค่ากลับไปทำมาหากินที่บ้านนอกค่าขอเดานะสายว่ามันก็อีรอบเดียวกันนั่นแหละไม่รู้กรรมเวรอะไรของนางแช่มมันไม่รู้จักจบจัดสิ้นสัที ื่นพลอยเสด็จ้า่ถ้ามีรับสั่งให้หาเนี่ยพลอยเดี๋ยวไปล้างหน้าล้างตาซะนะแล้วก็ขึ้นไปหาพร้อมกันค่ะอ้าพลอยมาแล้วหรือมามามานั่งตรงนี้มาจะได้มาหัดทำผักทำผลไม้บ้าง ขกขิงน,นี้มาปลอกนะมีดเนี่ยมันทื่อซะหน่อยนึงระวังโดนมือละ่ะรอยสวยไหมสวยมังคะอืมชิ้นไหนสวยเนี่ยนะก็เอามาวางบนนี้นะชอบชิ้นไหนก็หยิบชิ้นนั้นอืมดูสิหยิบอันของข้าทุกชิ้นเลย แด่ก็เสด็จทรงได้งามจริงๆนะมังคะหม่อมฉันนะหมูนี้หูตามันไม่ค่อยจะดีถ้าจะแก่ลงไปมังคะโอ้ยทำผักก็อหยาไปเป็นกองอุ้ยดัดจริตเด็กเมื่อวันซืนอ่อนกับข้าตั้งหลายปีทำอ้างว่าแก่ขี้เกียจละมากกว่าสิ <c oughs> พลอยคิดถึงแม่ไหมคิดถึงมังคะ นั่นน่ะสิข้าก็เห็นใจเจ้านะแต่ว่าทำยังไงได้ล่ะในเมื่อแม่เจ้าต้องทำมาหากินแต่ว่าชาชิงเซานะ่ะมันก็ไม่ได้ไกลอะไรนักหนาเดี๋ยวก็มาหากันได้ปลอยอยู่กับข้าเถะนะไม่เป็นไรหรอกแม่กับลูกนะ่ะจะไปไหนเสียไปแล้วเดี๋ยวก็กลับมาหากันอีกแล้วแม่เจ้านะ่ะข้ารู้จักดี ไปไหนได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็กลับมาเองนั่นแหละไม่เชื่อก็ลองดูไปสิน่าสงสารจริงๆตัวยังเล็กนะักสายบังค่าดูแลพลอยมันดีๆหน่อยนะบังค่ะพลอยอะต้องมั่นขึ้นมาหาข้านะไม่ต้องกลัวอะไร อยากได้อะไรก็บอกค้าเป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรก็บอกกันได้ข้าไม่ว่าแล้วมีอะไรนะอย่าก,กลัวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะเขาอยากให้เราได้ดีถ้ามีอะไรแล้วปิดปิดบงังบังผู้ใหญ่นะี่ยผู้ใหญ่เขาก็จะสั่งสอนไม่ถูกแล้วถ้าเกิดเผอิญมีเรื่องอะไรที่จะต้องช่วยเหลือกันก็ช่วยกันไม่ทันพอดี นี่ถ้าเกิดมีแม่เจ้าคอยดูแลอยู่ข้าก็ไม่ห่วงอะไรเจ้านักหรอกแต่นี่แม่เจ้าก็ออกไปซะละนางพวกเนี้ยเลี้ยงกันไม่รู้จักโตสักทีพอโตจะใช้ได้สักหน่อยก็ดันหายหน้ากันไปหมดแล้วก็มาทิ้งลูกเล็กๆให้ข้าเลี้ยงอีก เขาบอกให้เขาร้องไปเถอะข้าเห็นใจมันไฟฟืนที่ติดเนี่ยเขาดับกันด้วยน้ําแต่ความทุกข์ในใจของคน,นมันต้องดับด้วยน้ําตาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะ,ะพลอยมานี่มานี่มานี่มามานั่งตรงนี้มานั่งกับข้ามามาเร็วครับ เลิกร้องไห้ได้แล้วนะนี่ดูซินี่นี่นดูน,น,นี่ดูในกระจกสินี่สวยไหมฮะร้องไห้อย่างนี้นานๆน,น,ะนะเดี๋ยวก็ตาบวมแดงไปอีกหลายวันเลยรู้ไหมดูสิสวยตายแล้วไม่เอาไม่ร้องแล้วนะไม่ร้องแล้วนะมามามาข้าจะให้ดูอะไร เอานี่ละกันนะนี่ข้าให้เจ้าสำหรับจ้างให้เลิกร้องไห้ดีไหมนีนะอใส่เลยยังไม่เลิกร้องอีกหรือนี่ถ้าเจ้าไม่เลิกร้องอ่ะนะเดี๋ยวนางพวกนี้นะก็จะดัดจริตดีบน้ำตาร้องไห้กันใหญ่เลย <c oughs> <c oughs> แน่สายฮะหรือว่ายังไม่พอชิ้นเดียวอะ่ะนี่ดีนี่ข้าให้อีกอย่างหนึ่งเอานี่ละกันอ่านี่ชอบไหมพลอยชอบมังคะอืมข้าก็มั่นใจว่าเจ้านะต้องชอบข้าให้เจ้ารับเอาไว้สิเอออออบางทีเสด็จจะไม่ทรงทราบว่า อีกหลายสิบปีต่อมาเมื่อพลอยมีอายุมากขึ้นหีบนกร้องเพลงใบนั้นได้ถูกพลอยเก็บไว้หน้าที่บูชาพระและเวลาพลอยมีทุกข์ร้อนอันใดพลอยก็มักจะเปิดหีบนั้นเพื่อฟังเสียงนกร้องเพลงเสมอ